โอ้โหหมดเลย
ถ้า2,500หนูก็โดนจิกแต่แรกแล้วเนี่ย
สวยงามมากเลย โอ้บอนสี100บอนสี100
ไป
ถามว่าที่บ้าน
ทุ่มนึงก็หลับแล้ว
ถามดีจะได้เอาฝากไปขโมยสักต้นหนึ่ง
เดี๋ยวผมเอาบริการไปส่งเอาไม้ไปส่ง
เท่าไหร่บ้าง
4,200
อันนี้2,800
2,500
2,800
สวัสดีค่ะ
2,800นี่
100เฉพาะตรงนี้เหรอคะ หรือว่าตรงไหนบ้าง
เฉพาะนี้ค่ะ
เฉพาะอันนี้ใช่ไหม100ตรงนี้นะจ๊ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ100ตรงนี้นะจ๊ะ
ครับเรียกได้ตามสบายเลยนะครับ
ข้างๆ100ได้ไหมคะ
โอ้ใจมังกร100ก็สลบเลย
ว้าวสวย100ตอนนี้ประมาณเท่าไหร่คะขอสอบถาม
ก่อน
หัวใจมังกร400 บาทครับ
400นี่สวยโอ้โหสวยมากลายสวยมากทุกคนโอ้โห
ก่อนแพงมาก
นี่ต้นใหญ่ต้นใหญ่ขึ้นมา
2,800
1,400กับบวกกับ
สวยงามนะจ๊ะ
4,200
ต้นนี้400เล็กๆนี่100ค่ะเอาไปเลี้ยงเดี๋ยวก็โตนะจ๊ะคุณผู้ชมจ้ะ
เอาไป200ก่อน4,000การปีหน้า
คนมาดูได้นะจ๊ะ
ไม่มาบอกปีหน้าไปเลย
ไหนเราห่อกระดาษ
โอ้อันนี้อยู่ในมุ้งอันนี้อยู่ในมุ้ง
แล้วก็หายไปไหน
อันนี้ราคาคงจะสูงนะคะ อันนี้
นู่นนะพี่ก็ไปอยู่นู่นละเขียว
เดี๋ยว400 400สวยสวัสดีค่ะ ขออนุญาตถ่ายไปลง YouTube หน่อยนะคะ สวยงามมากเลยเนาะอันนี้โอ้แบล็คคูลอนี่500นะจ๊ะ สวยๆเลยจ้า สวยมากเลยนะจ๊ะ